นี่คือขี้ไส้เดือนที่เราจะใช้ขี้วัวนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างที่หนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงเอาไว้ แล้วนี่ก็คือที่เป็นฝอยๆเล็กๆๆๆนี่คือขี้ไส้เดือนที่จะนำไปเป็นปุ๋ยนะคะ นี่ก็คือเต็มกะละมังแล้วนะคะ เลี้ยงไปไม่กี่วันเองนะคะ ไส้เดือนก็ไม่ใช่ไส้เดือนที่มีตามดินแถวบ้านเรานะคะ เพื่อนๆคนละอย่างกันนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็จะต้องแยกนะคะ แยกกะละมังค่ะ โหเร็วมากนะคะ ปุ๋ยไส้เดือนดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆนำไปใส่พืชผัก และก็อาหารหรือว่าสิ่งที่จะนำไปเลี้ยงไส้เดือนก็นี่นะคะ คือขี้วัวนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือแช่น้ำไว้แล้ว1คืนนะคะ แล้ววันนี้จะมากรองนะคะ แต่จริงๆแล้วเราต้องแช่2คืนนะคะ แต่วันนี้คือแช่ไปแล้ว1คืน แล้วก็จะกรองแยก เอากากออกแล้วก็เอาส่วนของน้ำออก แล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำใหม่นะคะ แล้วนี่ก็คือส่วนที่ได้จากน้ำที่หมักของขี้วัวเห็นไหมคะเพื่อนๆเข้มข้นมาก นี่ก็คือมีแร่ธาตุเทียบเท่ากับยูเรียนะคะ ที่สามารถที่จะไปบำรุงปลูกพืชผักให้งามได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อไปว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหนยังไงนะคะ เพื่อนๆ แต่ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมากรองเอา ส่วนของที่เป็นเนื้อแยกออกจากน้ำนะคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองอย่างเลย ส่วนของกากเนี่ยเอาไปเลี้ยงไส้เดือน หรือเราจะเอาไปนำไปใส่โคนปุ๋ยโคนต้นไม้เป็นปุ๋ยต่ออีกก็ได้นะคะ ส่วนน้ำก็เก็บไว้สำหรับผสมเพื่อที่จะรดพืชผักในสวนนะคะ คือถ้าชื้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะนำไปเลี้ยงเราต้อง ตากให้แห้งหรือว่าหมาดๆกว่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้ถึงขั้นตอนนั้นนะคะ เราจะมาทำการแยกเอากากแล้วก็ส่วนของน้ำออกก่อนนะคะ จะเห็นว่าน้ำจะมีความเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ไส้เดือนที่ได้มานะคะ พอดีมีน้องเขาให้มานะคะ เขาให้มายกมาทั้งกะละมังนะคะ คือเขาก็เลี้ยงไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ พี่จอยก็มาเลี้ยงต่ออีกประมาณ10กว่าวันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถึงกำหนดที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว เขาเลี้ยงประมาณ1เดือนนะคะ เพื่อนๆถึงจะได้เป็นขี้เต็มกะละมังเยอะแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำการแช่แล้วก็หมักขี้วัว เพราะฉะนั้นเราต้องแช่แล้วก็หมักขี้วัวก่อนที่จะนำไปเปลี่ยนนะคะ วันนี้ ก็เลยจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะว่าขี้วัวที่ปกติเราหมักแล้วโดยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงไส้เดือนใช่ไหมคะ เราก็จะนำไปใส่โคนต้นไม้ ส่วนของน้ำเราจะเก็บไว้รดผัก เพราะว่าเขามีความเข้มข้นมากนะคะ ถ้าเราไปบำรุงก็เป็นเหมาะสำหรับบำรุงพวกพืชผักที่บำรุงใบแล้วก็ลำต้นให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขามียูเรีย เทียบเท่ากับปุ๋ยยูเรีย ถึงจะไม่ 100% แต่ก็มีส่วนที่ทำให้พืชผักเจริญเติบโต เราสามารถใช้แทนได้นะคะ แล้วนี่ก็คือรอบที่2ที่เราจะต้อง เปิดน้ำนะคะ แล้วก็แช่ใหม่อีก1คืนนะคะ ก็เปิดให้เต็มถังเหมือนเดิมนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนแยกอีกนะคะ เดี๋ยววันที่เปลี่ยนพี่จอยจะพามาทำคลิปให้ดูอีกนะคะ ว่าสามารถเอาไปเปลี่ยนแล้วก็ ให้กับไส้เดือนได้ยังไงนะคะ ไส้เดือนที่เลี้ยงก็เป็นพันธุ์ AF นะคะ แต่ก่อนที่เราจะ ไปแยกไส้เดือนออกเราต้องเตรียมอาหารให้เขาก่อนนะคะ
เลยน้ำหมักขี้วัวที่ได้เดี๋ยวจะเอาไว้เก็บไว้รดผักนะคะ ส่วนขี้วัว ที่หลังจากกรองเอาน้ำแล้ว ก็จะหมักทิ้งไว้อีก1คืนนะคะ ถึงจะเอาไปเลี้ยงไส้เดือนได้ น้ำล้างถังค่ะ เอามาราดตรงโคนทุเรียน แต่เป็นทุเรียนบ้านนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ทุเรียนบ้านก็ทน อันนี้นี่นะคะ ก็จะเอาน้ำขี้วัวนะคะ สัก2ช้อน ใส่กระบวยนะคะ ไปรดผักสักหน่อย ยังไม่อยากจะใช้เยอะก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะแรงไปนะคะ เพราะเป็นน้ำที่เข้มข้นมากค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มกระบวยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าขึ้นช่ายเริ่มจะเหลือง นี่ก็คือใบเขาขาดปุ๋ยนะคะ เพราะว่าพี่จอยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรให้สักพักแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากฝนตกแล้วก็ปล่อยไปเลย เพราะวันนี้ก็จะให้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนี่แหละค่ะ เพราะว่ามีไนโตรเจนสูงนะคะ ช่วยบำรุงใบแล้วก็ลำต้นเขาให้แข็งแรงค่ะ เรามาลดกันเลยนะคะ เพื่อน คือขาดไนโตรเจนขาดปุ๋ยอย่างแรงเลยล่ะค่ะ เหลืองเลย แขนงคะน้าค่ะ
คือพืชผัก ช่วงนี้นะคะ คือปล่อยทิ้งไปเลยเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันค่ะ ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้อะไรน้ำก็แทบจะไม่ได้รดนะคะ พอดีวันนี้ได้น้ำหมักขี้วัวมาก็มาบำรุงเขาหน่อยนะคะ ส่วนไส้เดือนนะคะ พี่จอยก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เลี้ยง เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แต่ก็ได้ศึกษามาแล้วก็ได้คำแนะนำจากน้องคนที่เขาให้ไส้เดือนมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีขี้ไส้เดือนขึ้นเต็มกะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็ สักประมาณ 20-1 เดือนเนี่ยควรจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสารอาหารที่จะไปให้ไส้เดือนได้เลี้ยงตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าคือถ้ากับว่าได้ธาตุอาหารหมด แต่จริงๆแล้วนะคะ จะให้เป็นเศษอาหารหรือว่าพืชผัก ที่เราเหลือจากครัวเรือนก็ได้ แต่จะทำให้ปุ๋ยมีกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จอยก็เลยตัดสินใจว่าให้ ขี้วัวดีกว่านะคะ จะไม่มีกลิ่น แล้วก็เป็นปุ๋ยไปในตัวได้ดีอยู่แล้วนะคะ